ครับเครื่องฉีดน้ำนะครับผม Warrior หนึ่งสี่ศูนย์นะครับผม อาการก็คือมันไม่ติดนะครับแล้วก็ ไม่มีแรงดันนะครับแต่นี้เราจะมาแนะนำอาการมันไม่ติดก็คือ อาจจะเกิดได้ที่ มอเตอร์ถ่านหมดนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นระบบ ที่มีแปลงถ่านนะครับเดี๋ยวเรามา รู้จัก ระบบที่มันมีแปลงถ่านนะครับแล้วก็วิธีการเปลี่ยนถ่านใส่ถ่านนะครับของ ยกตัวอย่างเป็น Warrior หนึ่งสี่ศูนย์นะครับของโปโลนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าภายในมอเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ครับหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับก็ ก็จะเป็น ตัวมอเตอร์ของมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำไมเขาถึงบอกว่ามอเตอร์ที่มีแปลงถ่านนะครับมันก็จะมีเครื่องฉีดน้ำจะมีสองระบบนะครับก็เป็น induction ก็คือไม่มีแปลงถ่านนะครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ที่มีแปลงถ่านหลายๆคนที่อาจ ยังไม่รู้นะครับก็คือ ผู้ใช้งานใหม่นะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็เราจะดูตรงไหนว่ามันมีแปลงถ่านนะครับ ให้เราเนี่ย งัดเบาๆนะครับตรงนี้ครับมันจะเป็นเดือยล็อกนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ งัดเดือยล็อกให้มันหลุดออกจากล็อกนะครับ อ่า มันก็จะเป็นฝาครอบใบพัดนะครับก็จะเป็นใบพัด จุดนี้นะครับจุดที่เป็นแปลงแปลงถ่าน อันดับแรกก็คือถ้าเราเช็คสายเช็คอะไรแล้วมอเตอร์ยังไม่ติดก็ให้มาเช็คตรงนี้แหละครับ แล้วเราจะเอาแปลงถ่านออกยังไงนะครับ บางคนเนี่ยงัดตรงนี้เลยนะครับไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ทำให้กิฟล็อกตรงนี้ครับเป็นเป็นตัวล็อกตรงนี้ มันหลุดออกกันจากกันนะครับเพราะว่าถ่านเนี่ยมันจะมาเป็นเป็นชุดของมันเลยนะครับ ให้เราเนี่ย เอาไขควงเนี่ย ดันตรงนี้นะครับ ดันตรงนี้ มันชุดถ่านเนี่ย มันก็ออกแล้วครับ เนี่ยครับเนี่ยคือถ่านของมัน นะครับดันดันข้างในนะครับ ดันข้างในมันก็ออกแล้วครับ มันก็จะเป็นตัวถ่านของมันนะครับ แล้วชุดถ่านเนี่ยมันจะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ชุดถ่านจะมาเป็นแบบนี้เลย ผมก็เลยแนะนำว่า ไม่ ไม่เหมาะสมนะครับที่จะงัดตรงนี้นะครับ ให้งัดให้งัดที่ตัวโครงตรงนี้มาเลย เอาไขควงเสียบเข้าไปข้างใน ก็มันไม่ติดก็ดูดูนะครับเนี่ยถ่านมันแตกมันอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถ สั่งอะไรเราได้นะครับ ก็ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ แล้วก็เช็คสามารถเช็คได้ ดูทุ่นดูคอยนะครับ แต่ตัวเนี้ย อาการก็คือ ตรงเนี้ยครับ หัวครอบมันจะแตกแล้วครับผม แล้วก็ต้องเปลี่ยนยกเป็นลูกเลยนะครับ มันอาจจะหมุนนะครับ แต่ว่ามันมีสะเก็ดไฟแตกนะครับ เปลี่ยนถ่านอาจจะไม่หายสะเก็ดไฟอาจจะไม่หาย แล้วก็ต้องยกเป็นลูกไปเลยนะครับผม ก็ถ้าหากท่านไหนสนใจอะไรนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับผม หรือว่าเป็นไลน์ก็ KTW ไลน์ หกพัน นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆนะครับ ในการ ดูมอเตอร์ที่มีแปลงถ่านนะครับ ของเครื่องฉีดน้ำนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ